สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่ คนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่211นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับรายการละ200 บาทนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับสมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับหมายเลข1นะครับ สมเด็จเก่าสภาพใช้หมายเลข1นะครับ หมายเลข2ก็เป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าครับหมายเลข2นะครับ สวยคมนะครับ หมายเลข3นะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ มีจานนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ พระกิ่งคลองตะเคียนมีจานเนื้อผงนะครับ มีกิ่งนะครับ หมายเลข4นะครับ เป็นพระกิ่งครับ พระกิ่งเก่าเนื้อทองผสมครับมีรอยหล่อช่อนะครับด้านหลังมีเลข9นะครับ สภาพหิ้งนะครับ หมายเลข5นะครับเป็น พระกิ่งเหมือนกันนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข6ครับเป็น พระกิ่งนะครับ หมายเลข6ครับเป็นพระกิ่งครับหล่อโบราณนะครับหมายเลข6นะครับ เนื้อทองผสมเหมือนกันนะหมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับ อันนี้เป็น ล้อพิมพ์พระเลี่ยงนะครับ พระเลี่ยงนะครับเป็นพิมพ์พระเลี่ยง เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ ผงนะครับ ทรงปางหมอครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็น หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหมายเลข10นะครับ11นะครับเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับนี่ครับขึ้นไข่นะครับด้านหลังเป็น หลังแบบนะครับ ตะกั่วเก่านะครับขึ้นไข่เลยนะครับ หมายเลข11นะครับ12นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับหมายเลข12นะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นเสมานะครับ เสมาไตรมาสหลวงพ่อทบนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ14นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ15นะครับเป็นรูปเป็นจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเนื้อทองผสมนะครับ สวยคมเลยนะครับหมายเลข15นะครับ16นะครับเป็นปกจตุคามรุ่นแรกปี30นะครับ ปกจตุคามรุ่นแรกปี30นะครับ17นะครับเป็นพระลีลานะครับ พระลีลาเนื้อดินนะครับนี่ครับมีลา มีคราบลานะครับ18นะครับเป็นซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอนะครับ เก่านะครับนี่ครับ 19นะครับเป็นพระกุนะครับเป็นพระกุ เป็นพิมพ์นาคปกนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ19นะครับ20เป็นหนังเสือนะครับ หนังเสือแล้วก็มีจานนะครับนี่ครับ20หนังเสือมีจานนะครับ21คุณแผนใบพุทรานะครับ22นะครับเป็นหลวงพ่อเลื่อนวัดสามแก้วนะครับชุมพรนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเลื่อนนะครับวัดสามแก้วนะครับชุมพรนะครับ23นะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับวัดพระคุนะครับ24นะครับเป็น พระกิ่งนะครับ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ25นะครับเป็นพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ ปี05นะครับ26นะครับเป็นชินราชนะครับรูปหล่อชินราชนะครับ นี่ครับมีโค้ดเลยนะครับมีโค้ด2โค้ดนะครับไม่ต้องผสมนะครับ27นะครับเป็นเหรียญเมตตานะครับกรรมการหลวงพ่อคูณนะครับ ปี55นะครับ28เป็น สีมาหล่อหลวงพ่อคูณนะครับนี่เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับ มีตอกโค้ดนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ29เป็นเหรียญรอ9นะครับเป็นเหรียญรอ5นะครับ หลังช้างสามเสียนครับนี่เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญเล็กๆนะครับ30นะครับเป็น25ศตวรรษนะครับ25ศตวรรษเนื้อชินนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ0849037676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปที่กันนะครับสวัสดีครับ